ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเกมอีกแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ มันชื่อว่า Project Playtime Multiplayer นะครับ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์แบบไว้ให้นะครับ เราก่อนเกมนี้มันเป็นไงก็คือ มันจะให้เราเข้าไปในรถไฟแล้วก็จะเริ่มเกมนะ จะมีหนึ่งคนเป็น monster แล้วก็ต้องฆ่าคน แต่ว่ามันจะมีหลายโปรเจกต์นะ แต่ละโปรเจกต์ก็จะแตกต่างกัน ก็ คุณก็ลองไปดูเอาแล้วกันว่าโปรเจกต์ไหนมันเป็นไง แต่วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ เอาเป็นโปรเจกต์หนึ่งดูแล้วกัน ใช่ไหมเด็ก โปรเจกต์3เลย อ๋อลืมไปเกมบอกไปนะครับ เกมนี้มีกระแพกแล้วก็กิ้งเลย มีร้านค้าให้ซื้อ นี่ ลองไปหาดูได้ มีหลายอย่างมากมีกระแพก มี backpack แล้วก็มี power มีตัวละครนะ วันนี้ผมเป็นฮักกี้นะ เป็นฮักกี้นะ หรือว่าจะเป็นบ็อกซี่บูก็ได้ คือมันเป็น skin นะครับ ตอนนี้ก็รอ กิ้ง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  เนี่ยมันจะมีเวลาบอก อีก2 วิรออีกนานเลย อ๋อนี่ไง24 23 2 21 20 19 18 17 16 15 4 3 2 1 10 9 8 7 6 5 4 3โอ๊ยออกดีกว่า คนเล่นนิดเดียวเอง ต้องลองหาห้องเล่นดู5 4 ไป เกม เราก็ เกมนี้ผมก็ไปเจอมานั่นแหละ แต่คือปกติผมไม่ค่อยเล่นจนเพื่อนมาชวน เดี๋ยวแล้วก็มันมี chopper ใช้ พวกนี้ในการซื้อนะ อันนี้ผมเล่นอยู่ก็เลยไม่ได้ ในเรื่อง เราขับรถไฟอยู่แล้วไฟดับ รถไฟพังอ๋อนี่ ที่บู ปี๊ด ปี๊ดสุดยอด อ๋อแล้วก็ chapter นี้เหมือนมันจะให้เรายิงเจ้าแพ็ครัวใส่ บ็อกซี่บูนะ แล้วระหว่างนี้ก็ต้องเก็บ พวกนี้ไป อีกสักแพ็ค ให้เกมนี้อาจจะไม่ค่อยเหมือนเกมจริง แต่ก็นั่นแหละเป็นแฟนเมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย เมื่อไหร่จะมา แทนที่บ็อกซี่บูจะฆ่าเราเราฆ่ามัน แต่รู้สึกว่าแต่ละ chapter นี่มันจะต่อกันหมดเลยนะ มันก็ไม่เก็บของนะดูดิ นี่คือ ผมมีกล่องอยู่บนหัวคนเดียว เก็บได้ไหม เก็บได้ ตีเก็บแพ็คทิมเลย แพ็คก็ทำมันผิดไปแล้ว ปิ้ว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  นั่นไงยิงนั่นไงลดเลือดลด กินลดไป4เลย ทีมอ๋อติด cooldown ลืมไป8 7 5 4 3 2 1ไป ปุ๊บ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  ติด cooldown อยู่ที่ไหน ปึ๊บ นี่แน่ เรากิ้งหนีได้นะเพราะถ้าเราเดินปกติคือเราโดนล้มแน่นอน โอ้โหบ็อกซี่บูหนีเก่งมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ มีการป้องกันตัวด้วย น้ำอ๋อแล้วก็มันมีถังอันนี้ด้วย เดี๋ยวกดให้ดู กดแล้วมันจะพ่นควันทำให้ไอ้ตัวนี้มันฟัน เอา อะไรเนี่ยอยู่ดีๆก็ได้เป็นตัวนี้อ๋อ คนที่เป็นตัวนี้มันออกเกมแน่เลย เพิ่งรู้ หมวกเหลืองๆอุ้ย นี่กับตี เนี่ยคนมันไม่ค่อยสู้เฮ้ย คนที่เป็นตัวนี้มันไม่ค่อยสู้ ไหนใครจะมาชุบมา เขาบอกว่า แคมป์ ไปหาตรงอื่น อันนี้ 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 เดี๋ยวอย่ายิงเรียบร้อยรวม เฮ้ยเป็น เฮ้ยตีตีตี ใครยิง ว่า ค้างกลางอากาศเลย นี่เนี่ยเก่งเก่งมาก ไหน เหลือ2 คนกันแล้วเพื่อนออกเกมหมด เกมนี้มันมี skill ด้วย เฮ้ย อย่าให้โดนจริงเลย อันนี้ เฮ้ยอย่าชุบนะ โอเค ไปฆ่ามัน นี่ โอ้โหเหมือน Murder Mystery อยู่นะ ทุกคนเป็นนายอำเภอและเราเป็นโมเดลคนเดียว นั่นแหละ เฮ้ย มานี่พายุหมุน เอาเหลือเขาคนเดียวละ นี่เนี่ย ฆ่าเลย ผมว่าผมชนะแน่นอนอ่ะ เฮ้ยฮักกี้มาได้ไง อ๋อสงสัยมีคนเป็นฮักกี้ กี้ตัวน้อย เรียบร้อยผมยิง ผมชนะ เกมมันก็มีแค่นี้แหละ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์แมปไว้ให้ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าอยากให้ปรับปรุงหรือลงคลิปอะไรก็ กดคอมเมนต์ ไม่อยากพลาด คลิปดีๆที่ลงแทบทุกวัน จากช่องผมก็กดติดตาม บาย.